สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับ Arter News ข่าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับสามแคนดิเดต ที่เป็นรองผบตรนะครับแล้วก็จเรตำรวจนะครับ ที่ มีสิทธิ์ที่จะ อาจจะได้ถูกยกหรือถูกหยิบให้แต่งตั้งเป็นผบตรคนที่สิบห้านะครับ เดี๋ยวจะมีใครบ้างนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับคือ หนึ่งนะครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับ อ่า เป็นรองผบตรนะครับก็อายุราชการอีกสองปีนะครับ สองพลตำรวจเอก ไกรบุญสวดทรงนะครับเป็นจเรตำรวจแห่งชาตินะครับ อายุราชการ หนึ่งปีนะครับ สาม พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์นะครับก็เป็นรองผบตรนะครับก็ อายุราชการนะครับ สองปีนะครับ ซึ่งทั้งหมดสามท่านนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือจะมี พลตำรวจเอก สุรเชษฐ์นะครับหักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับที่ที่ได้ได้ออกจาก ออกจากราชการไปแล้วนะครับ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะมีตัวเต็งนะครับทั้งหมด สี่ สี่ท่านนะครับก็ ก็บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็คือจะเป็น พูดง่ายว่าก่อนหน้านี้จะเป็น แคนดิเดตนะครับอาวุโส อันดับหนึ่งเลยนะครับแต่ตอนนี้ให้โดนโดนออกจากราชการไปแล้วครับก็จะเหลือสามท่านนะครับ ซึ่ง สามท่านนี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะ ได้ หยิบยกหรือแต่งตั้งให้เป็น รอง ให้เป็นผบตรนะครับเพราะว่าแต่ละท่านนี้ก็คือแบบว่าเป็นระดับแบบว่าเป็นรองผบตรนะครับ แล้วก็เป็นพลเอกพลตำรวจเอกด้วยครับก็มีโอกาสที่จะ ได้เป็นแต่ก็ต้องมาดูนะครับว่าทางนายกนะครับ หรือว่า ทางนายกจะหยิบยกเลือก อันไหนนะครับเข้าคณะกรรมการนะครับ ก็ และล่าสุดนะครับตอนนี้ก็คือ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับหรือว่า บิ๊กต่ายนะครับที่เป็นรองผบตรนะครับ หลังจาก น่าจะ น่าจะถ้าเกิดบิ๊กต่อบิ๊กต่อเนี่ยเกษียณเกษียณราชการไปน่าจะเกษียณสิ้นเดือน น่าจะสิ้นสิ้นเดือนนี้ครับสิ้นเดือนกันยาเนี่ยครับ ก็ ตอนนี้ไม่แน่ใจนะว่า ทางนายกนี่น่าจะมีหนังสือคำสั่งให้รักษาการแทนนะครับก็คือจะให้รักษาการแทนไป แต่ยังไม่มีการเลือกเลือกเลือกตั้งนะครับยังไม่มีการเลือกตั้งผบตรใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนนี้ น่าจะบิ๊กบิ๊กต่ายนะครับก็ต้อง หลังจากที่เกษียณกันเรียบร้อยแล้วนะครับ บิ๊กต่ออ่าแบบพูดง่ายว่าบิ๊กต่อไม่อ่าไม่ ไม่คือพูดง่ายเกษียณก็ไม่ได้ทำงานแล้วอ่าบิ๊กต่ายก็จะขึ้นมาเป็นรักษาการแทนผบตรนะครับ ระยะเวลาจะรักษาการยาวหมายถึงว่า จะรักษาเดือนหนึ่งหรือสองเดือนหรือว่ารักษาจนกว่าจะเลือกผบ.ตร.อันนี้ไม่รู้ในแก๊ปไลน์นี้ครับว่าจะจะนานแค่ไหน ครับ ถ้า อย่างในข่าวนะครับที่มันเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ครับก็อย่าง ผู้การแต้มนะครับก็ได้ออกมา ให้เหมือนว่าให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับว่า ท่านเขาก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าอาจจะมี ม้ามืดมานะครับ หรือเปล่าอาจจะมีม้ามืดมาหรือเปล่าอย่างสมมติว่า ตอนนี้มีสามท่านใช่ไหมถ้าไม่เอา อาวุโสอาวุโสเบอร์หนึ่งขึ้นอ่ะมันก็เดี๋ยวมันก็จะไปผิดกฎเหมือนอย่างครั้งก่อนเนี่ย มันก็จะ เดี๋ยวก็คนที่หยิบยกขึ้นมาก็จะ พาซวยพาติดคุกกันนะอะไรประมาณนี้นะครับส่วน ที่ทางผู้การแต้มได้พูดมาบอกว่าคือได้ข่าวมาอยู่บ้างว่า จะมีม้ามืดมาก็คือเหมือนว่าว่า คนที่จะขึ้นมาเนี่ยก็คือตอนนี้เป็นรอง เป็นเหมือนแบบว่า เอ้ยเป็นผู้ช่วย อ่าเป็นผู้ช่วยอยู่เป็นผู้ช่วย ก็เป็นพลตำรวจพลตำรวจโทเป็นผู้ช่วย พอหลังจากให้รักษาการให้บิ๊กต่ายเนี่ยรักษาการแทนไปเนี่ยสมมติเนี่ย ในตอนที่เขาแต่งตั้งขึ้นมาก็จะได้ขึ้นมาเป็นอ่าเป็นรองผบตรใช่ไหม ก็จะเป็นพลตำรวจเอกเหมือนกันเป็นรองผบตร ทีนี้ ลายแคนดิเดตเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาเป็นสี่คน ซึ่งคนคนที่สี่คนนี้เนี่ยจะเป็นม้ามืดหรือเปล่าที่จะที่แบบว่า ผลสุดท้ายแล้วพอเป็นอ่ะก็เป็นรองผบตรแหละก็สามารถหยิบยกตำแหน่งแต่งตั้งได้ก็คือเหมือนอย่างที่ บิ๊ก บิ๊กต่อใช่ไหมอันดับสี่ก็ขึ้นมาเป็นผบตรได้ ตรงเนี้ยมันเหมือนการแบบว่า มันไม่มีแบบ เขาเรียกไงอะถ้าเกิดแบบว่า ถ้าเป็นระบบเส้นสายอ้าวขึ้นเป็นรองผบคุณก็มีสิทธิ์แล้วไง ใช่ไหม ก็เป็น ใช่ไหมอาวุโสอันดับสี่แล้วก็มีสิทธิ์แล้วไงก็คือเป็นอ่าเป็นผบ เป็นรองผบตรแล้วไงใช่ไหม มันก็จะมีโอกาสที่จะสามารถอะ หยิบยกขึ้นมาแล้วก็อ่ะให้คนนี้ว่ามีความรู้ความสามารถอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าไปว่าเออแบบ ประสานงานอ่า อะไรเคยประสานงานเคยช่วยผบตรอะไรก็ว่าไป อ่ะแล้วก็ได้สมมุติว่าถ้าได้เป็นผบตรคนที่สิบห้า อ่ะมันก็มันก็เป็นไปได้อะตรงเนี้ย แต่ซึ่งว่าถ้าเกิดไม่ได้มีนอกมีในกันก็น่าจะ ถ้าในมุมมองเนี่ย บิ๊กต่าย ขึ้น ขึ้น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 ไปเป็นเพราะอ่าผบตรได้ไหมได้ เพราะว่าตอนนี้ก็ให้รักษาการแทนใช่ไหมรักษาราชการแทนผบตร ก็พูดง่ายๆก็ รักษา มันก็จะมีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นน่ะ ที่ ยังไม่ได้หยิบยกหรือแบบว่า ให้มารักษา อ๋อพูดง่ายๆว่าบิ๊กต่ายเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าได้เปรียบเพราะว่า รักษาการแทนมาถึงสองรอบแล้วได้เปรียบมีโอกาสพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดถ้าเป็นอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดไม่ได้มี ไม่ได้เป็นอย่างที่ผู้การแต้มพูดนะ คือเอาชุดนี้ที่ว่าจะมาแต่งตั้งแล้วก็ว่าเอาใครเป็นนะ การที่ให้เป็นรักษาการแทนผบ.ตร.ไปเนี่ยก็คือพอถึงเวลาปุ๊บก็จะหยิบยกคนที่รักษาการแทนนะ ขึ้นไปเป็นเลยดันไปเป็นเลยมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ในในความในความรู้สึกผมนะผมว่าบิ๊กต่ายเนี่ยน่าจะมาอันดับหนึ่ง โอกาสที่จะได้เป็นอันดับหนึ่ง แต่ แต่บุคคล ม้ามืดเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า จะ เหนียวแน่นหรือว่าจะแบบมี connection หรือจะมีอะไรขนาดไหน ที่จะขึ้นมาเป็นแต่ถ้าเกิดเขา พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดแบบ back หนา back ก็ไม่แน่ก็อาจจะโดน อาจจะเป็นอย่างที่เนี่ย ที่ผู้การแต้มพูดไว้ก็ได้ว่า ก็มีโอกาส ก็ ลองดูเดี๋ยวลองติดตามกันต่อไปนะครับว่า เดือนหน้านะครับว่า ผบ.ตร.คนที่สิบห้านะครับจะเป็นใคร ก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามา รับชมรับฟังนะครับก็ พูดผิดพูดถูกหรือว่าวิเคราะห์ไม่ดีนะครับก็ กราบขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามาติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องนะครับที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับเวลาลงปุ๊บท่านก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อาร์ตชวลิตนะครับหรือ Arter News ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ